กิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการยกระดับสินค้าเกษตร สู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิต และแปรรูปให้แก่ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูป
สวัสดีค่ะ จุฑารัตน์ ชื่นวิเศษมนนะคะ จากสถานประกอบการโอรส ตั้งอยู่ที่ตำบลวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครค่ะ เราได้มีการผลิตผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร อาทิเช่น แชมพูสมุนไพร สบู่จากน้ำมันธรรมชาติสมุนไพร ลิปสติก จากสมุนไพรค่ะ
จากการวินิจฉัยสภาพปัจจุบันของกิจการโอรส พบว่ากระบวนการที่ควรมีการปรับปรุงในการผลิตคือขั้นตอนการสกัดร้อนน้ำมันของการผลิตสบู่และแชมพูสมุนไพร เนื่องจากการสกัดร้อนมีข้อด้อยและข้อเสียคือ หนึ่ง สารอาหารต่างๆ เช่น เกลือแร่ คาร์โบไฮเดรต กรดอะมิโน กรดไขมัน น้ำตาลเชิงเดี่ยว และเชิงซ้อน มักคงตัวด้วยความร้อน ส่วนวิตามินส่วนใหญ่ รวมถึงสารที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระต่างๆ มักจะไม่คงตัวด้วยความร้อน ทำให้สารสำคัญสูญเสียระหว่างการต้มด้วยความร้อน และไม่สามารถเก็บไว้นาน สอง เนื่องจากตัวทำละลายที่นิยมใช้ในการสกัดร้อนคือน้ำหรือน้ำมัน ซึ่งการสกัดก็คือน้ำหรือน้ำมันที่เคี่ยวให้งวด และสารสกัดก็จะละลายออกมากับน้ำหรือน้ำมัน ทำให้สารสกัดไม่บริสุทธิ์ เนื่องจากมีน้ำหรือน้ำมันเป็นตัวทำละลาย คุณภาพน้ำมันสมุนไพรจึงไม่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเครื่องบีบสกัดน้ำมันนะครับ โดยที่องค์ประกอบของเครื่องก็จะประกอบไปด้วยนะครับ มอเตอร์ต้นกำลังนะครับ ก็ขนาด สองร้อย วัตต์ นะครับ แล้วก็จะมีชุดควบคุมนะครับ ให้มอเตอร์เดินหน้าหรือถอยหลัง นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ แล้วก็สั่งหยุดนะครับ แล้วก็จะมีนะครับชุดบีบสกัดนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นทางเข้าของตัวผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการบีบสกัดน้ำมันนะครับ ภายในเนี่ยก็จะมีเกลียวนะครับ ที่ไว้คอยบีบสกัดนะครับ พร้อมกับโมน ดังนั้นนะครับ เมื่อมอเตอร์ทำงานเกลียวบีบอัดก็จะทำการหมุนเพื่อนำตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้ามาเพื่อบีบสกัดน้ำมัน นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นช่องที่น้ำมันเนี่ยไหลออก ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นเรื่องของกาก กากตะกอนที่หลังจากบีบนะครับ ก็จะมีชุดการทำงานเท่านี้นะครับ ครับสำหรับการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องทำการนะครับต่อไฟเข้ากับตัวเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ตรวจเช็คนะครับ เรื่องของนะครับโมนว่าขันแน่นหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูว่านะครับ เครื่องเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไหม นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำผลิตภัณฑ์นะครับเข้ามาที่ตำแหน่งของตัวฟีดนะครับ เราก็จะใช้ตัวสวิตช์ในการควบคุมนะครับ สั่งเดินหน้าครับ ตัวเครื่องก็จะเริ่มทำการหมุนนะครับ แล้วก็เราก็จะเริ่มฟีดตัว ผลิตภัณฑ์เข้ามาเพื่อบีบสกัดน้ำมันนะครับ นะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถนะครับ ใช้ เกียร์ถอยหลังนะครับ เพื่อที่จะนะครับ ดึงกากที่ค้างอยู่ออกมาได้ นะครับ อันนั้นก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ส่วนต่อมาเรื่องการบำรุงรักษานะครับ เรื่องการรักษานั้นครับก็ไม่ยากนะครับ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะครับ เราก็จะทำการถอดอุปกรณ์เพื่อนำมาล้างนะครับ ขั้นแรกง่ายๆนะครับ เราก็ทำการถอดตัว โมนก่อนนะครับ หมุนไปด้านหน้า นะครับ ก็จะเริ่มคลายนะครับ ปึ๊บ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เริ่มทำการถอด ตัว น็อตนะครับ เพื่อคลายตัวชุดโมนออกเพื่อทำการล้างทำความสะอาดนะครับ ก็จะเป็น ขั้นตอนการบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับ